โจ ณัฐวุฒิที่เปิดใจกับสื่อครั้งแรกก่อนปะทะตะวันฉาย ความเคลื่อนไหวไฟต์หยุดโลกตะวันฉายพีคอแสนชัยมวยไทยยิมที่จะขึ้นป้องกันแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับโจ ณัฐวุฒิวันที่ 8 มิถุนายนนี้ รายการเริ่มตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา ณ อิมแพคอารีนาเมืองทองธานีเป็นต้นไป โจ ณัฐวุฒิกล่าวว่า คราวนี้เตรียมตัวนานครับ 2 เดือนเลยหลักๆซ้อมที่สหรัฐอเมริกาตอนนี้พร้อมแล้วครับ มาเมืองไทยก็มาปรับเวลามากกว่าไฟต์ที่แล้วได้ดูตะวันฉายชกน้องเก่งมาก เป็นราชาของรุ่นนี้ โดยแท้เลยจุดเด่นของตะวันฉายคือเตะซ้าย และถีบหนักรุนแรงรวดเร็ว และยังมีหมัดศอกเสริมเข้ามาด้วยเรียกว่าอันตรายรอบด้านอาวุธของผมเตรียมมาหมดครับหมัดเท้าเข่า แล้วเราจะตอบสนองกลับไปแบบไหนการแก้เกมบนเวทีสำคัญสุดๆครับทีมงานทุกคนก็ทำงานกันหนักมากๆ เมื่อถูกสอบถามถึงความมั่นใจว่าจะชนะตะวันฉายสักกี่เปอร์เซ็นต์โจ ณัฐวุฒิตอบว่าผมชกทุกครั้งมั่นใจในตัวเองเต็มที่ 100% อยู่แล้ว เรื่องผลการชกบนเวทีค่อยว่ากัน เกมนี้ยากเลยว่าจะจบแบบไหนหนักกันทั้งคู่ใครโดนก่อนก็มีโอกาสไปได้เลยโอกาสจบ 5 ยกก็มีโอกาสเยอะเหมือนกันจริงๆ ก็ไม่อยากให้ครบยกนะถ้าไม่ครบก็โอเคเลยมีโอกาสเยอะที่จะได้ดูแน่นๆมีโอกาสเยอะเลยจะเป็นใครว่ากันอีกที